ไม่ได้ยินอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Spark Live นะคะ ในวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับพี่นิวและพี่นัตตี้นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะพบมาเจอกับพวกเราสองคนนะคะก็มีเกมค่ะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ของรางวัลมาแจกกันด้วยค่ะสำหรับน้องๆหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้ว
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ หาเวลาว่างช่วงปิดเทอมเนี่ยทบทวนบทเรียนด้วย รวมไปถึงหากิจกรรมดีๆทำด้วย
ใช่แล้วค่ะอย่างช่วง
อืมและปิดเทอมแบบนี้
ค่ะ
หลายๆคนชอบแบบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งคืนเลย
อ่า
ก็อย่าลืมช่วยกันประหยัดไฟกันด้วย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
อืม
อย่างที่บอกนะคะ เราต้องรักษาสุขภาพด้วยค่ะ อย่างการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยลืมเวลา อุ๊ย ตอนนี้เที่ยงแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเลย หรือน้องๆบางคนเนี่ยติดนิสัยค่ะ
อืม
ตื่นมาปุ๊บเล่นเกมเลย ยังไม่ทันได้รับประทานอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โดยลืมไปว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆก็จะขาดสารอาหารโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรักษาสุขภาพกันนิดนึงเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็พยายามหาผลไม้นะคะ ที่มีวิตามินซีทานกันเยอะๆ จะได้ไม่เป็นหวัดง่าย
ใช่แล้ว
และที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีนี่ล้ำมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้การโทรไปไหนเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เสียค่าโทรละ
อ่าเพราะว่าอะไรเอ่ย
โทรผ่านอินเทอร์เน็ตเอาเพราะเรามีไลน์และที่สำคัญนะคะ
อ่า
True Vision ของเราเนี่ยก็มี ไลน์ Official เรียบร้อยแล้ว
นี่เลยค่ะ ไลน์ Official นะคะ
ใช่ค่ะ
โดยที่เรานะคะ เรามีข่าวสารดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ได้รู้กันค่ะ โดยผ่าน ไลน์ Official นั่นเองค่ะ เป็น True Vision นะคะ ไลน์ Official ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ย พี่นัตตี้รู้เลยว่าต้อง add กันไปแล้วอย่างแน่นอนเลย น้องๆหลายๆคนที่ add ไปแล้วนะคะ ก็จะรู้จักตัวมูนนี่เลยกับตัวบราวน์นะคะ ที่พี่นิวถืออยู่นั่นเอง จะเป็นสติกเกอร์ใน ไลน์ นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วแล้ววันนี้เราก็มีตุ๊กตามาด้วย น่ารักใช่ไหมล่ะ
อืม สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็ไป add เจ้า ไลน์ Official นั่นแหละของ True Vision นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับเจ้าตุ๊กตาพวกนี้แล้ว
ค่ะ ถูกต้องเลย
ที่สำคัญใครที่ follow ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับข่าวสารต่างๆว่าจะเป็นอีเวนต์นะคะ หรือว่ารายการดีๆที่ True Vision ได้นำเข้ามา
ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าใครเนี่ยอยากติดตามอย่างเขาเรียกว่าอะไร แนบชิดติดแน่นเป็นแฟนคลับกันเลยนะคะ
อ่าใช่
ก็ add เข้าไปเลยที่นี่นั่นแหละ
ค่ะ
True Vision
ค่ะ True Vision Live Official นะคะ
อื ม
ยังไงก็อย่าลืม add กันเข้าไปด้วยค่ะ เราจะได้มารับรู้ข่าวสารดีๆจาก True Vision กันนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราก็มาเข้าสู่การเล่นเกมกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เล่นเกมค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมช่วงหน้า
อืม
อย่างที่บอกว่าวันนี้เราขนสาระความรู้นะคะ แล้วก็เกมภาษาอังกฤษมาฝากเพียบเลย ของรางวัลมาแจกเพียบ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้พี่นัตตี้เรียกได้ว่าสาระแน่นมากจริงพูดยาว
สาระแน่นมากจริงพูดยาว
ยาวยืดเลย
พูดยาวมาก พูดยาวตั้งแต่เปิดรายการนะคะ
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนมาจัดคนเดียวเลยทีเดียว
ไม่ขนาดนั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่นิวค่ะ จะเป็นคนถามเกมภาษาอังกฤษกับน้องๆค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่นัตตี้เป็นคนแจกของรางวัลดีไหมอ่า
ใช่แล้วแต่ย้ำกันดีกว่าว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ไลน์โทรฟรีใช่ไหมคะ แต่สำหรับรายการของเรายังไม่ได้ล้ำขนาดว่าจะโทรผ่านไลน์
ค่ะ โทรฟรีได้ใช่ค่ะ
ให้โทรเข้ามาที่ ศูนย์สอง นะคะ หกหนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสอง เตรียมโทรศัพท์กันไว้นะคะ พี่นิวกับพี่นัตตี้เนี่ยมีของรางวัลมาฝากกันรวมไปถึงเกมสนุกๆกันด้วย และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ถูกต้องแล้ว
จะมีอะไรมาฝากกันต้องรอติดตาม ส่วนตอนนี้ชมการ์ตูนกันก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะใน Spark Life ค่ะ
อยู่ในช่วงที่สองนะคะของรายการ Spark Life นั่นเอง นี่เป็นช่วงของ English Chit Chat ค่ะพี่นัตตี้
ถูกต้องแล้วค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะ เมื่อช่วงต้นๆเลย บอกว่าวันนี้เราก็จะมีเกมภาษาอังกฤษมาถามพร้อมกับของรางวัลด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปถามเกมภาษาอังกฤษเนี่ยเรามารู้จักกับตัวการ์ตูนที่เป็นที่ชื่นชอบของน้องกันดีกว่า ตัวการ์ตูนอะไรเอ่ย
อืม เป็นเจ้าเป็ดนั่นเอง แต่เป็นเป็ดไม่ใช่เป็ดธรรมดา เป็นเป็ดทั้งขี้โวยวายทั้งขี้เหวียง
อุ้ยเป็นเป็ดยังไงคะ อุ้ย
ที่สำคัญทั้งเท้าและมือเขาปากเขาเนี่ยสีส้มค่ะ
อืม อู้
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะอันนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือเจ้าโดนัลด์ดักนั่นเองค่ะ เราไปดูหน้าตาของเขากันดีกว่า
ถูกต้องแล้ว
นี่เลย
นี่เลยแต่แตนแตนเขาเนี่ยนะคะ เป็นเป็ดที่มีท่าทางเหมือนมนุษย์ค่ะ มีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ตัวสีขาวนะคะ จะมีปากขาและเท้าเนี่ยมีสีเหลืองส้มค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะสวมชุดกะลาสี
ใช่
อืม
และที่สำคัญนะคะ ก็จะใส่หมวกแก๊ปแล้วก็มีโบสีแดงด้วย
ถูกต้องค่ะ โอ้โห
อืม
อย่างนี้นะคะ ก็คงเป็นขวัญใจน้องๆหลายคนเลยอย่างพี่สาวของเราก็ชอบนะ เจมีน
ใช่ค่ะ นี่ก็ชอบ
อ่า นี่ก็ชอบเอาพี่นัตตี้ก็ชอบค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยจะบอกน้องๆว่า การที่เราเป็นคนขี้เหวี่ยงเนี่ย ขี้เหวี่ยงขี้วีนเนี่ย ถือได้ว่าทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่แย่นะ
ค่ะ
สุขภาพจิตที่แย่
ถูกต้องเลย
ฉะนั้นนะคะ เราก็พยายามทำจิตใจให้สดใสเอาไว้
ใช่แล้วค่ะนอกจากที่สุขภาพจิตนะคะ
อืม
แล้วก็จิตใจของเราเนี่ยจะแย่แล้วเนี่ย การที่เราพูดจาเหวี่ยงวีนคนอื่นเนี่ยนะคะก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกแย่เช่นกัน
ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับคนอื่นใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสดใสร่าเริงไว้นะคะ เวลาที่มีเรื่องไม่ดีเนี่ยก็พยายามมองโลกในแง่ดีเนาะ
อืม
เราก็เก็บไว้ในใจดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางกันไปแต่สำหรับวันนี้นะคะ
ถูกต้องแล้ว
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สองใครที่สามารถมาเล่นเกมกับเราได้
ทำไมล่ะ
พี่นิวจะให้เจ้าเป็ดตัวเมื่อกี้ไปเลย เป็นโดนัลด์ดักนั่นเองค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเมื่อกี้ที่โชว์ขึ้นไปบนจอเนี่ยคือของรางวัลที่จะมาแจกในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะศูนย์สอง
คำถาม
หกหนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
ถึง หนึ่งสอง นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ จะให้น้องๆในแยกว่าคำศัพท์ที่พี่นิวพี่นัตตี้บอกไปเนี่ย เป็น insect หรือว่าเป็น bird นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เป็นแมลงนะคะ หรือว่าเป็นนก อ่า
อืม ก็ลองมาทายกันดูนะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง ถ้านึกถึงนกมีนกอะไรบ้างที่พี่นัตตี้รู้จัก
โอ้โห นก นกเยอะมากเลย แต่ไม่ก้าวในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นการบอกคำตอบนกอะไรดี
นกอะไรคะ นกฉัตรชัย นกสินใจ
เออไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ โอเค
นกค่ะ นกหมายถึงว่าเป็นสัตว์ค่ะ เป็นนกค่ะไม่ใช่ชื่อของคนนะ
อืมเป็นตัวนก โอเค น้องๆค่ะ เป็นตัวนกนะคะ เอแต่ว่าคำศัพท์ใช่
ค่ะเป็นเป็นนกนะคะ เป็นสัตว์ค่ะ
อืม
ใช่แล้ว
เอาล่ะค่ะ สายแรกมาแล้ว เรามารับสายกันดีกว่า แล้วให้น้องๆมาเล่นเกมกันเลยดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ น้องเบียร์
ค่ะ
พร้อมจะเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เย
พร้อมแล้วนะคะมาดูคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่า
้
คำศัพท์ข้อแรกของเราคือ dove D O V E dove อันนี้เนี่ยเป็น bird or insect คะ
อะไรนะคะ
คำศัพท์นี้เป็น bird or insect คะ เป็นนกหรือว่าเป็นแมลงคะ
เป็นนกค่ะ
เป็นนกภาษาอังกฤษเรียกว่า
เป็นนกลูก
เรียกว่าอะไรเอ่ย
เรียกว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้พี่นิวเพิ่งบอกไปเอง เรียกว่าอะไรเนาะเมื่อกี้พี่นัตตี้ก็ได้ยิน D O V E แปลว่าอะไรเนาะอ่านว่าอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ อ่านว่า dove นะคะ แปลว่านกพิราบนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็น bird นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ รับของรางวัลไป่
เย
เล
เย
ย
้
เย้
เอาละค่ะขอบคุณน้องเบียร์มากๆนะคะ
นี่เลย
แล้วก็ขอบคุณเจ้าโดนัลด์ดักด้วยที่มาเป็นของรางวัลที่น่ารักน่ารักให้กับน้องๆ
ใช่แล้วค่ะ
อืมแต่ก็ยังมีคำถามกันอีกสามข้อ
อ่า
อืม แต่ว่าใครเนี่ยจะได้ของรางวัลไปก็ต้องโทรเข้ามาตอบค่ะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง มาแยกกันดีกว่าค่ะว่าคำศัพท์ที่ให้มานั้นเนี่ยเป็น bird or insect นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็น bird หรือว่าเป็น insect นะคะ หมายถึงว่าเป็นนกหรือว่าแมลงใช่แล้วค่ะ
เป็นนกหรือว่าเป็นแมลงอืม
สายต่อมามาแล้วค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ น้องวีคะ
น้องวีคนะคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะน้องวี ฮัลโหล น่ารักจังเลย พร้อมจะเล่นเกมพี่นัตตี้หรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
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 พร้อมจะเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะคะไปดูโจทย์กันเลยค่ะกับนี่เลย bird or insect นะคะ parrot P A R R O T ค่ะ parrot นะคะ ถือว่าเป็น bird or insect คะ เอ๊ดูที่รูปสิ เป็นนกหรือว่าเป็นแมลงเนาะ
เบิ ร์ด
เป็น bird รู้หรือเปล่าคะว่า parrot แปลว่าอะไร
เบิร์ดเบิร์ดค่ะ
Bird ค่ะ แต่ parrot แปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่าอะไรเนาะ parrot แปลว่าอะไรเนาะ รู้หรือเปล่าเอ่ย น้องวีคะ
นกแก้ว
นี
นก่แก้วนี
เป็นคำตอบที่ถูก่ต้องเลย โอ้โหเก่ง
เย
นกแก้ว้ค่ะ
มากๆเลย
เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องวีรับของรางวัลไปเลยกับเจ้าเป็ดโนโนดักนั่นเองหูน่ารักมากๆเลยค่ะ
เย้ เอาละค่ะ ถ้าใครนะคะ ยังอยากได้เจ้าเป็ดนี่อยู่นะคะ โทรเข้ามา ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง บอกกันเข้ามาค่ะ ว่าคำศัพท์ของเราเนี่ยเป็น bird or insect ง่ายมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องแล้ว
น้องๆทุกคนโทรเข้ามาตอบได้หมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญรู้คำแปลด้วย
อ่า
เก่งมากๆเลยอืมแต่ว่าคำต่อไปเนี่ยไปดูโจทย์ก่อนดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ โอเคโอเค
อืม
นี่คือโจทย์นะคะแตนแตนแตน
อะไรเอ่ย
อู้อะไรเอ่ย
mosquito ค่ะน้องๆ คือตัวอะไรคะที่มันชอบกัดเรา ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย
ชอบ
ระบาดอย่างรุนแรง
ใช่ ใช่ค่ะ
หลายๆคนก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกกันแล้ว เพราะเจ้าตัวนี้นั่นแหละ ใครเอ่ย
ใช่แล้วแย่มากๆเลยค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่มันกัดเรานะคะ มันก็จะดูดเลือดเราออกไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยคันนะคะ
ใช่ค่ะ อืม น้องๆบอกว่าเป็นแวมไพร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อันนี้
<laughs>
เป็นยุงนั่นเอง ฉะนั้นพี่นิวให้น้องๆทายค่ะว่ายุงเนี่ย เจ้า mosquito ของเราเนี่ยเป็น bird or insect เขาบินได้เหมือนนกเลยนะ
อ่าแต่
เอ๊ะหรือว่าเขาจะเป็นแมลง
เออเอ้ยแต่
ให้น้องๆทายดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอะไร
อ่าแต่ว่า
อืม
เขาก็เป็นทั้งสองอย่างเนาะใบ้ๆเลยดีกว่าค่ะว่าบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่นกก็ได้นะ
แต่เขาอาจจะไม่ใช่แมลงหรือเปล่า
เอออืมอืม
ให้น้องๆทายกันดีกว่าค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง ค่ะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไม่ยังไม่ได้จากกันไปไหนนะคะน้องๆจะไปเตรียมเกมแล้วของรางวัลมาแจกน้องๆค่ะอย่าเพิ่งตกใจกันค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใน Spark Live ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับมาพบกันต่อนะคะในช่วงนี้เลยค่ะกับการ์ตูนควิสนั่นเองวันนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
เป็นอะไรคะ
เป็นสีไม้ค่ะของ Faber Castell นั่นเองนะคะต้องขอบคุณด้วยค่ะอย่างที่บอกนะวันนี้เราเอาสีไม้มาแจกกันเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศิลปะกัน
อืม ใช่แล้ว อืม เขาว่ากันว่าการที่เราเอ่ออยู่กับศิลปะมากๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีจินตนาการ
ค่ะ
มีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ รวมไปถึงการได้ใช้ทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมอง
ค่ะ
กล้ามเนื้อมือด้วยค่ะ อย่างเวลาเราระบายสีเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ฝึกหัดจับทั้งพู่กัน
อืม
ฝึกระบายสี รวมไปถึงฝึกคิดว่าเราเนี่ยจะวาดอะไรลงไป
ค่ะ
ถือว่าได้ใช้ทั้งประสาทสมองใช้ได้ประสาทมือด้วย ได้ใช้หมดเลยอืม
ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วค่ะนอกจากจะฝึกเรื่องมือแล้วเนี่ยนะคะยังฝึกสมาธิของเราอีกต่างหากอย่างพี่นัตตี้เนี่ยเป็นคนที่สมาธิสั้นนะคะเวลาที่วาดรูปเนี่ยนะคะก็จะไม่ค่อยจดจ่อเท่าไหร่จะชอบอุ๊ยมองนู่นเอ้ยเดี๋ยวเสียงนี้มาเอ้าได้ยินเสียงนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะเราก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้
อืม
เขาเรียกอะไรนะทุ่มเทกับการวาดรูปในภาพที่พี่นัตตี้วาดลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะพี่นัตตี้ว่าเราเนี่ยลองมาตั้งใจวาดวาดดูนะคะแล้วก็ลองใช้เวลาอยู่กับมันเยอะๆพี่นัตตี้เชื่อว่ามันจะฝึกเรื่องสมาธิได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละ
ใช่แล้วค่ะ ปิดเทอมแบบนี้นะคะ มีเวลาว่างก็นี่เลยวันนี้เราเอาสีมาแจกน้องๆไม่ต้องไปซื้อเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ให้คำถามง่ายๆนั่นเองนะคะ พี่นิวจะบอกประโยคนึงมา แล้วให้น้องๆเติมคำในช่องว่าง
อ่า โอ้ยอย่างนี้ก็ง่ายเลยสิ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ ถือว่าไม่ยากด้วยถามเกี่ยวกับสีนั่นเอง
อ่า
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง โทรเข้ามาเล่นเกมกันนะคะ เพราะวันนี้เราแจกสี Faber Castell ให้น้องๆเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมดีๆในช่วงเปิดเทอมนั่นเอง ปิดเทอมด้วย
ถูกต้องแล้วใช่แล้วค่ะอย่างน้องๆได้รับไปเนี่ยนะคะสมมุติว่าได้รับของรางวัลไปปุ๊บอ่าน้องๆระบายเลยระบายเลยแต่ว่า
อืม ค่ะ
ไม่เก็บค่ะพี่นิวคะ
ทำยังไงดีล่ะคะ
ระบายเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้เลยค่ะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะน้องๆสีทุกสีนะคะเราควรจะเก็บไว้ให้ดีค่ะเพราะพี่นัตตี้เชื่อว่าสีทุกสีนะคะมีความสำคัญหมดค่ะเราจะต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้นะคะอืม อืม สายแรกมาแล้วค่ะพี่นัตตี้เรารับสายดีกว่าฮัลโหล
ค่ะไปรับกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหมวยนะคะ
น้องหมวยคะ น้องหมวยคะได้ยินไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพร้อมจะเล่นเกมหรือยังคะ
ค่ะน้องหมวยคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมจะเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะคำถามข้อแรกของเราไปดูโจทย์กันเลย
แตนแตนแตน
The grass is blank. Choice ของเราคือข้อ A คือ green ข้อ B คือ yellow และข้อ C คือ red ข้อใดคะที่เราจะต้องเลือกไปเติมในช่องว่างของเรา
อะไรเนาะ The grass เนี่ยนะคะ หมายถึง
Yellow
หญ้าค่ะ หญ้านะคะ
หญ้านะคะ สีอะไรเอ่ย
สีอะไรเอ่ยเป็นสีของหญ้า หญ้าที่ปูบนสนามพื้นบ้านเราเนี่ย
อ๋ อย่า ย่า
ในจอของเราก็มีนะคะ ดูดีๆ
ข้อ A ค่ะ
ข้อ A คือ
ข้อ A คือ คืออะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าอะไรเนาะ G R E E N อ่านว่าอะไรเนาะรู้ไหมคะน้องหมวย
จีนค่ะ
Green ถูกต้องแล้วค่ะ
Green แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวนั่นเอง
สีเขียวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะฉะนั้น
ถูกต้องเลยค่ะรับไปเลยนะคะ กับสีไม้ของ Faber Castell นั่นเอง โอ้โห แจกกันไปเลยนะคะ
นี่สีสันสดใสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ยังมีมาแจกกันอีกนะคะ น้องๆโทรกันเข้ามาเลย ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสอง มารับของรางวัลดีๆ ไปทำกิจกรรมดีๆ ในช่วงปิดเทอมกัน
ใช่แล้ว
อืม
อย่างช่วงปิดเทอมเนี้ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีเวลานะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง หรือว่าวันๆเนี่ยไม่ค่อยทำอะไรเลยนั่งเล่น
ค่ะ อืม
iPhone นั่งเล่นมือถือ เล่นไลน์เล่นแชท
อืม
เล่น Facebook คุยกับเพื่อนทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นทำอะไรเลยนะคะ อย่างนี้พี่นัตตี้ว่าเราควรจะหาช่วงเวลาสักนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาท่องบทเรียนนะคะ เตรียมตัวก่อนที่จะเปิดเทอมค่ะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะคะ อาจจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นก็ได้เนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก่อน ก่อนที่เราจะเปิดเทอมเนี่ยก็ลองหาตำรามาทบทวนกันดู ทบทวนกันล่วงหน้าเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรได้เร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจอะไรได้มากขึ้น ที่สำคัญเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม ตอนนี้พี่นิวปิดเทอมหรือยังคะ
อืม ยังไม่ปิดเลยค่ะ ยังสอบอยู่เลย
อืมดีจังเลยค่ะ สอบแล้วโหพี่นัตตี้ยังไม่สอบเลยค่ะ
ค่ะ ยังไม่สอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ น่าจะสอบประมาณต้นเดือนนะ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสืออย่างหนักแล้ว
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้พี่นิวก็เรียกได้ว่าหัวหมุนเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
หนังสือที่กองเป็นตั้งแบบนี้ อ่านกันสุดฤทธิ์ฉะนั้นน้องๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ ปิดเทอมแบบนี้หาหนังสือมาอ่านกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้เรามารับสายกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้นค่ะ ไปเล่นเกมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูโจทย์กันเลยค่ะ กับนี่เลย The wood is blank มี choice มาให้เลือกด้วยนะคะ ระหว่าง A purple B brown C blue ค่ะ
B B brown B brown B brown B B บีบาวค่ะ
บีบราวน์แปลว่า
B brown นั่นเองแปลว่าอะไเอ่ย brown
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลถูกต้องแล้วค่ะ
น้ำตาล
The wood is brown นั่นเองนะคะถูกต้องแล้วค่ะ
อืม
รับของรางวัลไปเลยกับ นี่เลยค่ะสีไม้
สีเฟเบอร์คาสเทลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ wood เนี่ยก็แปลว่าไม้นั่นเองนะคะ
อืม
ไม้เนี่ยก็มีเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นรับของรางวัลไปเลยค่ะ กับสีไม้จาก Faber Castell เย่เย่เย่
ใช่แล้วล่ะค่ะ ว่าด้วยเรื่องของคำว่าน้ำตาลค่ะ
ค่ะ
เด็กๆหลายคนจะสงสัย น้ำตาลที่เรากินเนี่ยกับสีน้ำตาล มันเหมือนกันไหม ภาษาอังกฤษไม่เหมือนนะคะ
ค่ะ
สีน้ำตาลนี่คือ brown
อ่า
แต่น้ำตาลที่เราทานกันเนี่ยคือ sugar
อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ
อืม แยกกันให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่น้องๆบอกว่าอยากจะกินน้ำตาล น้องบอกว่า
ค่ะ
I want to eat brown
brown นี้เราก็จะเอ้ย
จะกินสีน้ำตาล
เราอยากจะกินสีน้ำตาล
ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นต้องเป็น
ค่ะ
I want to eat sugar นั่นเอง
sugar
อืมก็ลองใช้กันให้ถูก
แต่พูดถึง sugar เนี่ยนะคะ อย่างน้องๆหลายคนเนี่ยติดกินหวานค่ะ
อืม
น้องๆรู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยกินรสหวานมากเกินไปหรือกินรสจัดมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลเสียอย่างรสหวานเนี่ย sugar น้ำตาลเนี่ยนะคะ ตัวดีเลยค่ะ จะทำให้น้องๆเนี่ยอ้วนอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
และอาจจะมีโอกาสเป็นเบาหวาน มีโอกาสเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกต่างหากโอ้โหอย่างนี้เนี่ยเราควรจะกินรสชาติให้พอดีพอดีค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินหวานมากเนี่ยก็ต้องขยันออกกำลังกายเป็นพิเศษเลยเพื่อให้มันเผาผลาญได้หมดนั่นเอง
ถูกต้องแล้ว
แต่ว่าสำหรับของรางวัลของเรายังมีมาฝากกันอีกค่ะ แต่ว่าโทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับสายหลังไมค์กันนะคะ ยังโทรเข้ามาได้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เวลา ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราขอไปเตรียมของรางวัลกันก่อน
ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วงหน้ายังมีเกมมาฝากกันอีก ถ้าใครที่อยากได้ของรางวัลนะคะ จะต้องรอติดตาม ส่วนตอนนี้ชมการ์ตูนกันเลยค่ะ
ไปพักกันเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะ ของรายการ Spark Life นั่นเอง ช่วงนี้นะคะยังมี Harry Potter Card มาแจกกันเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะคะ เราก็จะนึกถึงสามมิตรภาพของเหล่าเพื่อนแก๊งหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือมีแฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
รอนวีสลีย์ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็ถือได้ว่า Harry Potter เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของมิตรภาพเพื่อน
ถูกต้องแล้วเขาจะเชื่อใจกันตลอดเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ อืม เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ต้องรักกันแล้วก็หวังดีซึ่งกันและกันด้วย มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีการ์ดแฮร์รี่พอตเตอร์มาแจก คำถามง่ายๆเลยค่ะพี่นัตตี้
ค่ะ
เขาบอกว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเนี่ย สินค้าของเรา เจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ของเราเนี่ย ให้น้องๆโทรมาบอกนะคะ ว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่ทำกับเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยประทับใจที่สุด
ใช่แล้วอาทิว่าน้องๆอาจจะเล่นเกมกับเพื่อนๆอาจจะเล่นบิงโกกันก็ได้แล้วรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มีเสียงหัวเราะสนุกสนานแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะกิจกรรมที่เราทำกับเพื่อนๆเนี่ยมีมากมายเลย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานกับเพื่อนก็ได้
อืม
การเล่นเกมกับเพื่อนก็ได้
หรือแม้แต่ทำการบ้านกับเพื่อนก็ได้นะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งอันนี้ดูมีสาระมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะโทรเข้ามา
ไม่เข้ากับพี่นิวเลย
ต้องเข้าสิคะเราเราต้องเข้านะคะ
<laughs> อ๋อโอเค อ๋อโอเคเข้าก็เข้าค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้คือจริงๆทุกคนเนี่ยก็ต้องทำการบ้านกับเพื่อนอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ ถูกต้อง
คือไม่ใช่ลอกกันนะคะน้องๆแต่ว่าเขาเรียกว่าแชร์ความคิด
ใช่แล้วช่วยกันทำ ถูกต้อง
เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถทำอะไรได้ต่างกัน อย่างสมมติกลุ่มเพื่อนพี่นิวเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งสามเก่งวิชาหนึ่งเก่งภาษาอังกฤษคนหนึ่งเก่งการตลาดก็เอามาแชร์กันสลับกันสอนเวลาเวลาสอบเนี่ยคือเพื่อนอธิบายเพื่อนเนี่ยจะเข้าใจได้ดีกว่า
ใช่แล้ว ค่ะ อืม
หลายๆคน
ใช่แล้วอ่ะ
อย่างเช่นอาจารย์เพราะว่าอาจารย์อาจจะมีคำศัพท์ที่มาเหนือ
<laughs> เอออ่ะ
แต่เพื่อนๆที่เข้าใจแล้วเนี่ยเขาจะใช้คำศัพท์ที่ง่ายๆที่เราสามารถเข้าใจได้อืม
ถูกต้องแล้วค่ะอย่างของพี่นัตตี้ก็คล้ายๆพี่นิวเลยค่ะจะมีแต่ละคนเนี่ยเขาจะถนัดคนละด้านกันเลยนะแต่ว่าพอถึงเวลาที่ใกล้สอบแล้วเนี่ยเราจะนัดวันกัน
ค่ะ อืม ใช่
แล้วติวเลยค่ะติวทั้งวันเลยแต่ว่า
ใช่
พี่นัตตี้ว่าได้ได้อะไรจากการติวจากกับเพื่อนเนี่ยเยอะเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญของการไปติวค่ะน้องๆคะเราจะต้องไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะ
ใช่แล้ว ซึ่งสมมุติว่านัดติวสี่ชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
พี่นิวเชื่อว่าสาระมีประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงเดียว
<laughs> อีกสามเล่น
<laughs> กินอ่าถูกต้องคุยเมาส์
กิน เล่นเกมฉะนั้นนะคะน้องๆควรจะแบ่งเวลาให้ดีๆเพราะว่าพี่นิวรู้ค่ะว่าการที่อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยก็อยากจะสนุกกัน
ใช่แล้ว
อยากทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนฉะนั้นนะคะพี่นิวอยากให้น้องๆเนี่ยแบ่งเวลาให้ดีๆเลยแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นอ่านกันให้เต็มที่หลังจากนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำเลย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะคำถามเดิมว่าน้องๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆแล้วรู้สึกประทับใจนะคะเรามารับสายแรกกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอายนะคะ
ค่ะ
ไหนน้องอายบอกพี่นิวสิคะว่าน้องอายเนี่ยทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆแล้วประทับใจที่สุดเลย
ค่ะ
กิจกรรม วันแม่ค่ะ
วันแม่
วันแม่ทำไมล่ะคะทำอะไรกับเพื่อนเอ่ยวันแม่
เราก็ได้ช่วยกันนะคะ
ช่วยกันทำอะไรเหรอคะ
ช่วยกันทำอะไรเอ่ย
ทำการ์ดวันแม่ค่ะ
อ๋อ
ทำการวันแม่ โอ้แล้วได้ให้คุณแม่ไหมคะ
ให้ค่ะ
เย
นี้่น่ารักมากๆเลย
น่ารักมากๆค่ะ
ฉะนั้นนะคะรับของรางวัลจากพี่นิวพี่นัตตี้ไปเลยค่ะเป็นการ์ดแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเซตเลยนะคะมีทุกตัวละครเลยรับไปเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอันนี้ก็สามารถไปแชร์กับเพื่อนๆเล่นได้ เอาไปเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของน้องๆกับเพื่อนๆนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะขอบคุณบริษัทคิดแอนด์คิดด้วยนะคะสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะยังมีมาแจกกันอีกเป็นลังขนาดนี้เลยค่ะน้องๆพี่นิวเอามา
โอ้โห เยอะมากๆยกมาทั้งโรงงานเลยนะคะ
ยกมาทั้งโรงงานเลย <laughs> เพื่อน้องๆทุกๆคนเลยนะคะใครที่อยากได้โทรเข้ามา ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง บอกกันเข้ามาหน่อยค่ะว่าน้องๆเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ประทับใจกับเพื่อนๆกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะเอาสายต่อมามาแล้วอะ
อืม อย่างเร็วเลยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อย่างเร็วมากๆสวัสดีค่ะ
ว้าว
ว้าวหลุดซะแล้ว
ขัดข้องทางเทคนิคโทรเข้ามาใหม่ได้ค่ะย้ำอีกทีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง ถ้าพี่นัตตี้ล่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ประทับใจกับเพื่อนๆ
อืมเอาเป็นตอนอยู่ในบ้าน เอ เอฟ เจ็ด แล้วกันค่ะอืม
อืม ซ่อนข้าว ซ่อนขนมซ่อนน้ำถึงเวลา
<laughs> ค่ะ
ก็หากัน
ก็หาหาหากันไม่เจอ
หากันไม่เจอเพราะว่ามีคนหนึ่งแอบไปกิน
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ได้ประทับใจอันนั้นค่ะ ประทับใจตอนทะเลาะกับทุกคนมากกว่า
อืม อืม เพราะว่าการทะเลาะกันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราสามารถปรับความเข้าใจกันได้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อนได้มากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้แชร์นิสัยของกันและกันเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนพอเรารู้นิสัยเขาเขารู้นิสัยเราเนี่ยเวลาที่คุยกันเนี่ยก็จะง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่า
ใช่
น้องๆพี่นัตตี้เชื่อว่าไม่มีน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยู่กับเพื่อนไปตลอดเนี่ยคบกันมาหลายปีไม่เคยทะเลาะกันเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่มีใครที่นิสัยเหมือนกันหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้น
ถูกต้อง
เราจะอยู่กับใครเนี่ยก็ต้องรู้จักปรับตัวด้วย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าน้องคนนี้มาแล้วค่ะ
ใครเนาะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล น้องพรี
น้องพริช น้องพริชคะได้ยินพี่นัตตี้ไหมคะ น้องพริชคะ น้องพริชทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆแล้วรู้สึกประทับใจมั่งเอ่ยไหนบอกพี่นัตตี้สิ
อืม
อะไรนะคะ
วันเกิดเพื่อนค่ะ
วันเกิดเพื่อนทำอะไรบ้างคะ
วันเกิดเพื่อนวันเกิดเพื่อนทำอะไรกันหรอ
เอาวะ เอาวะอะไรนะ
มีเป่าเค้กหรือเปล่าคะ
เป่าเค้ก
เป่าเค้กด้วย
เป่าเค้กแล้วมีของขวัญให้เพื่อนไหมคะ
มีค่ะ
แล้วถ้าวันเกิดพี่นิวจะเอามาให้พี่นิวไหมคะ น้องคิดนาน
<laughs>
เอ๊ะมันเปลืองตังค์หรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้พอวันเกิดพี่นิวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัตตี้จะบอกน้องพริชนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นัตตี้ให้ของขวัญกับน้องพริชก่อนค่ะ
ได้ ใช่ค่ะ รับไปเลยค่ะ
นี่เลยแฮร์รี่พอตเตอร์ card set นั่นเองนะคะ ขอบคุณน้องพริชด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้พอถามน้องพีทจะให้พี่นิวแล้วหรือเปล่า น้องพีทบอก ขอคิดก่อนนะ เปลืองตังค์อ้าเปล่า
<laughs>
<laughs> ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ ของรางวัลของเราน่ารักน่ารักไปเลยนะคะ เป็น Harry Potter Card ไปเล่นกับเพื่อนๆกันเลย
พูดถึงของขวัญเมื่อกี้เนี่ยนะ บางทีเนี่ยสมมุติว่าเป็นของขวัญเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อสิ่งของแพงๆให้กับเพื่อนๆก็ได้นะคะเราสามารถทำขึ้นมาเองได้
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าเราเนี่ยตั้งใจจะให้อะไรกับคนนั้นนะคะเราให้ด้วยใจค่ะน้องๆทำด้วยใจเนี่ยรับรองเลยค่ะว่ามูลค่ามันเนี่ยไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญที่คุณค่าของเรานะคะ
อืม อ่า
คุณค่าทางจิตใจมากกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ให้ด้วยใจนี่คือพาหัวใจแล้วก็ไปให้เขา
ต้องผ่าหัวใจเลยค่ะแล้วฉีกออกอ๋ออันนั้นตาไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นตายเลย อันนั้นตายไปเลยไม่
สวัสดีค่ะน้องคิมชานคะ
จัดห้องเรียน จัดห้องเรียนกับเพื่อนค่ะ
อะไรนะคะ
ทำอะไรนะคะ
จัดห้องเรียนกับเพื่อนค่ะ
จัดห้องเรียนกับเพื่อน
จัดห้องเรียนกับเพื่อนอันนี้เหมือนเป็นเวรหรือเปล่าคะน้องคิมชาน เป็นเวรเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เวรกรรมนะคะ
ไม่ใช่เวรกรรม ไม่ใช่เวรกรรมแต่เป็น
ไม่เวร
เวรประจำวัน
ใช่เวรประจำวันค่ะไม่ใช่เวรกรรมนะคะ
อืม ค่ะ ต้องพูดให้จบประโยค
ค่ะ เวลาเวลาคุยกับเพื่อนก็จะอ้าววันนี้เป็นเวรหรือเปล่า
เป็นเวร
ไม่ใช่เวรกรรม
การเป็นเวรจะรู้สึกเหมือนมีเวรมีกรรมอย่างนี้ก็ไม่ใช่
ทำ ทำทุกวันค่ะ
ทำทุกวันเลย
ทำทุกวัน
โอ้ยน่ารักมาก
โดนทำโทษหรือเปล่าคะ ก็เลยต้องทำทุกวันเนี่ย
ช่วยแจกหนังสือกับ
ไม่ใช่ค่ะเขาทำด้วยใจค่ะ
ไม่ใช่ เขาขยันโอเคโอเคค่ะฉะนั้นรับของรางวัลไปเลยค่ะจากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
เย้
เฮ้
พูดถึงเวร
พูดถึงคำว่าเวรแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าพูดสั้นๆเนี่ย
ก็จะกลายเป็นเออเวรกรรมไปเลยนะคะ
เวรกรรมไปเลย แต่ถ้าเป็นเวรประจำวันเนี่ย
น่าจะเข้าใจกันอยู่เวรประจำวันคืออะไรคือการทำความสะอาดนั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะเวรประจำวันก็คือเวรกรรมที่เราต้องทำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่หนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะเวรประจำวันเนี่ยนะคะคือการที่คุณครูหรือว่าเราเนี่ยแบ่งมอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนสมมุติพี่นิวจัดโต๊ะวันอังคารพี่นัตตี้จัดโต๊ะวันพุธอย่างงี้
อืม จัดโต๊ะ อืมคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งถู
อ่าคนนึง
แบ่งกันไป
ลบกระดานอย่างงี้
ส่วนมากก็จะจัดโต๊ะกับลบกระดาน
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีใครกวาดเลยอย่างนี้
<laughs> มีค่ะมีมีมีต้องมีสิ
อืม ฉะนั้นนะคะก็การแบ่งหน้าที่กับเพื่อนๆอย่างนี้เนี่ยก็แบ่งกันให้แบบเหมาะสม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เราจะสบายเราจะลบกระดานอย่างเดียวหรือจะจัดโต๊ะอย่างเดียวให้เพื่อนไปถูอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาระที่หนักฉะนั้นก็ลองจัดเวรที่เวียนกันดูนะคะให้น้องๆเนี่ยได้ทำงานกันแบบทั่วถึง
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วเวลาวันนี้ของเรานะคะก็หมดลงแล้วอย่างที่บอกว่าปิดเทอมไปแล้วยังไงก็อย่าลืมทบทวนนะคะแต่สำหรับว่า
อืม ค่ะ
เราเนี่ยชาวมหาลัยยังไม่ปิดเทอมเนาะ
เศร้าหัวใจเหลือเกิน
ก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะคะทบทวนบทเรียนเยอะๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราได้ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ เบนบ็อกซ์นั่นเองค่ะและพี่อาร์ม Action Zone นะคะแล้วกลับมาเจอกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย